Lord Voldemort ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครจากแฟรนไชส์แฮร์รี่พอตเตอร์ที่ทรงอิทธิพลมากๆ ต่อการเป็นตัวร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแฟรนไชส์มากกว่าตัวร้ายคนไหนๆ อีกทั้งเขายังเป็น last boss ที่สมศักดิ์ศรีมากที่สุดตัวหนึ่ง ทั้งในเรื่องของดีไซน์คาแรคเตอร์และประวัติอันมืดมนในอดีตอีกด้วย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู เรื่องราวของ Lord Voldemort ว่ามันจะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ รูปร่างชวนสยอง แน่นอนว่าสำหรับตัวละครทอมริดเดิลนั้น แม้ว่าเขาจะเคยเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีมาก่อน แต่เมื่อเขาเริ่มเกี่ยวข้องกับศาสตร์มืดมากขึ้น ความดูดีของเขาก็ค่อยๆหายไป ใบหน้าของเขาดูคล้ายกับขี้ผึ้งและเป็นสัตว์เลื้อยคลานมากกว่าเดิม ผิวหนังของเขากลายเป็นสีขาวเหมือนกระดูก และตาขาวที่ดวงตาของเขาก็จะปรากฏออกมาเป็นเลือดโชกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเมื่อผ่านการฟื้นฟูร่างกายมากขึ้นไปเท่าไหร่ ความผิดปกติของเขาก็ค่อยๆจางหายไปมากเท่านั้น โวลเดอมอร์จึงถูกบรรยายว่ามีผิวขาวซีดมีรูปร่างผอมเพรียว และมีดวงตาสีแดงเข้ม เขามีใบหน้าสีขาวช็อกที่มีลักษณะคล้ายกะโหลกศีรษะโลนๆมีรอยกรีดจมูกเหมือนงู และมีมือใหญ่ที่มีนิ้วยาวผิดปกติ เหมือนกับขาแมงมุมหากมองไกลๆ ซึ่งถ้าสังเกตไปที่หัวนั้น เราจะพบได้ว่าผมของเขาจะไม่มีวันงอกออกมาแล้ว รวมไปถึงริมฝีปากก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนของร่างกายที่หายไปเหมือนกัน จากเหตุผลทั้งหมดโดยรวมมันจึงทำให้เขามักจะสวมเสื้อคลุมที่มีฮู้ดสีดำหรือเสื้อคลุมสีดำหรูหราหลายชุด เพื่อปกปิดร่างกายทุกส่วน แม้จะไม่สวมรองเท้าเอาไว้ ซึ่งคงไม่มีใครจินตนาการออกว่าภายในนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ แต่นี่ก็จะไม่ใช่ปลายทางของการเปลี่ยนร่างที่สิ้นสุดลงไปแล้วอย่างแน่นอน เพราะครั้งหนึ่งอัลบัส ดัมเบิลดอร์ก็เคยคาดการเอาไว้ว่าโวลเดอมอร์อาจจะมีรูปลักษณ์ที่น่าสยดสยองได้มากกว่านี้แน่ๆ หากเขายังมีการเปลี่ยนแปลงสภาวะร่างกายจากเวทมนต์อยู่ต่อเนื่องแบบนี้ เพราะแค่ขั้นตอนระหว่างทางก่อนที่จะมาเป็นแบบที่เราเห็นในภาพยนตร์ มันก็ชวนสะอิดสะเอียนมากพอแล้ว ไม้กายสิทธิ์สำหรับไม้กายสิทธิ์ที่ตัวละครนี้ใช้ก่อนจะเปลี่ยนไปใช้ไม้เอลเดอร์อันทรงพลังในภายหลัง แต่เดิมเขาก็จะใช้ไม้กายสิทธิ์ที่มีรูปร่างเหมือนกับกระดูกมาก่อน โดยมันจะมีความยาว สิบสามจุดห้า นิ้ว และถูกสร้างขึ้นมาจากต้นไม้ที่มีชื่อว่ายิว ประกอบกับแกนกลางอย่างขนนกฟีนิกซ์ที่จะนำมาจากฟ็อกซ์ซึ่งเป็นนกฟีนิกซ์ของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ โดยขั้นตอนการผลิตทั้งหมดนั้นจะมาจากแกริกโอลิเวนเดอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งจะใช้ส่วนประกอบจากฟ็อกซ์ไปเป็นแกนกลางให้กับไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย ไม้ของโวลเดอมอร์และแฮร์รี่จึงถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกัน โดยดีไซน์ของไม้จะถูกออกแบบมาจากนักแสดงอย่างราไฟส่วนหนึ่งด้วยสำหรับทำให้ไม้นั้นสามารถเกี่ยวมือของเขาได้โดยไม่ตกลงมา เพื่อที่เขาจะได้แสดงท่าทางเหมือนกับงูผ่านมือได้ ส่วนความเลวร้ายของไม้กายสิทธิ์ชิ้นนี้ก็จะยกตัวอย่างได้เช่นการที่มันถูกใช้สังหารเจมส์และลิลลี่พอตเตอร์ รวมไปถึงตอนที่ปีเตอร์เพดดิกรูใช้ไม้กายสิทธิ์นี้สังหารเซดริกดิกอรี่ลงไปในเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนที่ในเดือนมีนาคม ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โวลเดอมอร์จะใช้มันสังหารเกลเลตกรินเดลวัลลงไปในตอนที่ออกไปเห็นข้อมูลของไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ซึ่งไม่ได้ค้นพบกับไม้เอลเดอร์แล้วโวลเดอมอร์ที่ไม่ต้องการไม้อันเดิมก็ได้ตัดสินใจทิ้งมันลงไปทันทีแม้ว่ามันจะเป็นของเขามานานถึงหกสิบปีแล้วก็ตามจนไม่มีใครทราบชะตากรรมของมันว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วแต่จากการคาดเดาหลายๆคนก็เชื่อว่าไม้ที่ทำมาจากต้นยิวตามความเชื่อเดิมมันจะถูกฝังเอาไว้กับหลุมศพของเจ้าของเพื่อปกป้องนายของมันเอาไว้แม้ว่าในภาพยนตร์จะไม่มีการนำเสนอเนื้อหาส่วนนี้ออกมาจนกลายเป็นเพียงการคาดเดาก็ตาม
That my wand and Potter's share the same core.
การใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือหากเราสังเกตไปที่รอบตัวของโวลเดอมอร์ดีๆเราก็จะพบได้แบบชัดเจนเลยว่าเขานั้นมักจะมีการใช้ผู้หญิงเป็นสมุนหลักหรือเครื่องมือในการทำงานอยู่ตลอดทางการใช้เบลลาทริกเลสแตรงที่ขึ้นชื่อว่าภักดีต่อเขามากที่สุดเป็นสมุนเอกอยู่ข้างๆรวมไปถึงนากินีซึ่งจะเป็นงูตัวเมียที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหญิงสาวโฉมงามมาก่อนและเมื่อย้อนไปในอดีตตอนที่เขายังเป็นทอมริดเดิลเขาก็ยังเคยเลือกที่จะสังเวยชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเช่นการสังหารนักเรียนในฮอกวอตส์อย่างเมอร์เทอร์วอร์เรนซึ่งรู้จักกันในชื่อโมนิเมอร์เทอร์หรือเมอร์เทอร์จอมคร่ำครวญลงไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ทั้งๆที่เด็กสาวคนนี้มีอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้นโดยเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นเมื่อเมอร์เทอร์ได้ถูกเด็กชายโอลิฟฮอนบีล้อเลียนเรื่องแว่นจนเธอเสียใจมากๆส่งผลให้เธอตัดสินใจแอบเข้าไปร้องไห้ในห้องน้ำแต่เธอก็ไม่รู้เลยว่าในตอนนั้นทอมริเดิลกำลังเริ่มพูดเป็นภาษาพาเซลเพื่อเปิดห้องแห่งความลับอยู่ซึ่งทางเขาจะซ่อนอยู่หลังอ่างน้ำที่เมอร์เทอร์นั่งอยู่ในขณะนั้นพอดีส่งผลให้เธอเผลอไปสบตากับงูบาซิลิสจนเสียชีวิตอีกด้วยก่อนที่ในเวลาต่อมาเมื่อกลายมาเป็นโวลเดอมอร์แล้วเขาก็ได้ครอบงำจินนี่วิสลีย์และทำให้เธอเปิดห้องแห่งความลับที่ฮอกวอตส์อีกครั้งในช่วงปีที่สองของแฮร์รี่พอตเตอร์
For many months now, my new target has been you.
เรื่องราวของครอบครัวอันน่าเศร้าสำหรับเรื่องราวในช่วงวัยเด็กของทอมริเดิลที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขามากๆนั้นมันก็คงจะไม่พ้นเรื่องราวของครอบครัวของเขาที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงที่ฝั่งแม่อย่างเมโรเป้กอนซึ่งชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจากการขาดความรักและไม่มีความสุขเลยแม้แต่นิดนั่นจึงทำให้เธอตัดสินใจล่อลวงให้ทอมริเดิลซีเนียร์ที่เป็นมักเกิลผู้มั่งคั่งไปด้วยเงินทองและอาศัยอยู่ในลิตเติ้ลแฮงเกอร์ตันประเทศอังกฤษตกหลุมรักเธอด้วยอำนาจมืดและเวทมนต์เพื่อที่ทอมริเดิลซีเนียร์ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนหัวสูงและหยาบคายจะได้พาเธอหนีออกมาจากพ่อและพี่ชายที่ดูแลเธอได้ไม่ดีแต่เมื่อเมโรเป้ตั้งท้องและมนต์สะกดได้จางหายไปแล้วเนื่องจากเธอคิดว่าสามีนั้นจะรักเธอได้แบบจริงๆโดยไม่ต้องพึ่งมนต์ทว่าทอมริเดิลซีเนียร์ก็ได้ตัดสินใจเดินทางจากไปแบบไม่มีวันหวนกลับมานั่นจึงทำให้เมโรเป้ตัดสินใจเอาลูกชายอย่างทอมริเดิลที่ถูกตั้งชื่อตามพ่อไปทิ้งไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแทนก่อนที่ในเวลาต่อมาทอมจะออกเดินทางไปตามหาพ่อเพื่อสังหารเขาทิ้งลงไปในตอนที่ทอมอายุ สิบหก ปีเท่านั้นซึ่งเนื้อเรื่องในส่วนนี้ทาง เจ เค Rowling ก็ได้เขียนมันออกมาเพื่อสะท้อนว่าวายร้ายส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในเรื่องจะไม่เคยมีความรัก หรือความอบอุ่นจากครอบครัวไปที่ตัวพวกเขาเลย และมันก็ชัดเจนว่าสาเหตุที่ทอมริดเดิลเป็นคนที่เลวร้าย จนกลายมาเป็นโวลเดอมอร์ได้ มันก็จะมาจากการที่เขาถูกพ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่ยังเด็กนั่นเอง
You didn't think I was going to keep my filthy muggle father's name.
ไม่ใช่แค่ราไฟฟ์ที่เข้ามารับบท แม้ว่านักแสดงอย่างราไฟฟ์จะขึ้นชื่อในการสร้างภาพจำให้กับบทบาทของ Lord Voldemort มากที่สุด จากการปรากฏตัวออกมาในครึ่งหลังของแฟรนไชส์ด้วยบทบาทที่เข้มข้นตลอดไปจนถึงช่วงวาระสุดท้ายของตัวละครนี้ แต่ถ้าหากมาไล่เรียงดูรายชื่อของนักแสดงที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วรับบทบาทนี้ในภาพยนตร์ เราก็จะพบได้ว่ามันมีถึง ห้า คนเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่ริชาร์ดเบรเมอร์ปรากฏตัวออกมาใน Harry Potter and the Sorcerer's Stone โดยผู้ชมจะได้เห็นโวลเดอมอร์ซึ่งริชาร์ดเบรเมอร์แสดงอยู่ติดอยู่ที่ด้านหลังศีรษะของศาสตราจารย์ควีเรล ซึ่งณเวลานั้นจะยังได้รับการตั้งชื่อในเครดิตว่า He Who Must Not Be Named เนื่องจากยังไม่มีใครกล้าพูดชื่อของโวลเดอมอร์ออกมา คริสเตนคูสัน ปรากฏตัวออกมาใน Harry Potter and the Chamber of Secrets ปี สองพันสอง ซึ่งนี่จะถือว่าเป็นร่างของทอมริดเดิลในวัยหนุ่มที่สุด และถือว่าเป็นช่วงที่เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่หน้าตาดีที่สุดคนหนึ่งในภาพยนตร์ด้วย ราไฟฟ์ปรากฏตัวออกมาใน Harry Potter and the Goblet of Fire ปี สองพันห้า ไปจนถึง Harry Potter and the Deathly Hallows Part ทู ปี สองพันสิบเอ็ด ที่เรียกได้ว่าเป็นโวลเดอมอร์ร่าง final และมีบทบาทเยอะที่สุด Hero ไฟว์ ทิฟฟิน ปรากฏตัวออกมาใน Harry Potter and the Half-Blood Prince ปี สองพันเก้า ซึ่งเป็นช่วงที่ทอมริดเดิลเด็กที่สุด อีกทั้งตัวนักแสดงก็ยังเป็นหลานชายแท้ๆของราไฟฟ์อีกด้วย แฟรงค์ดิเลนปรากฏตัวออกมาใน Harry Potter and the Half-Blood Prince ปี สองพันเก้า ซึ่งจะเป็นช่วงที่ทอมริดเดิลเติบโตขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งแล้ว แต่จะไม่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเท่ากับใน Harry Potter and the Chamber of Secrets
Stand it. A Horcrux.
มีต้นตระกูลร่วมกันกับแฮร์รี่พอตเตอร์สำหรับทอมริดเดิลหากเราลองสืบเชื้อสายไปยังทางฝั่งแม่ของเขาแล้วนั้น เราก็จะพบได้ว่าแม่ของทอมอย่างเมโรเป้กอนจะมาจากตระกูลที่มีชื่อว่า The Gaunt Family ซึ่งมันจะเกี่ยวโยงกับแคสมูดเพเวเรลจากตระกูลเพเวเรลที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการครอบครองเครื่องรางยมทูตทั้ง สาม อีกทั้งแคสมัสก็ยังเป็นเจ้าของดั้งเดิมของหินคืนชีพ ซึ่งท้ายที่สุดก็ถูกส่งต่อในรูปแบบวงแหวนให้กับมาโวโลกอนปู่ของทอมริดเดิลและมอร์ฟินกอนลุงของเขาก่อนที่ทอมริดเดิลจะขโมยมันไป ส่วนในหนังสือเล่มที่ เจ็ด เราจะได้รู้ว่าแฮร์รี่พอตเตอร์จะเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากอิกโนตัสเพเวเรลเมื่อเขาค้นพบต้นกำเนิดที่แท้จริงของเสื้อคลุมล่องหนที่พ่อของเขาส่งต่อให้เขา นั่นจึงหมายความว่าทั้งแฮร์รี่พอตเตอร์และทอมก็ล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลเพเวเรลเหมือนกันเลย แม้ว่ามันจะห่างรุ่นกันหลายเจเนอเรชันจนไม่อาจจะนับได้ว่ามีสายเลือดร่วมกันเลยแม้แต่นิดก็ตาม
I can make bad things happen to people who are mean to me.
เคยถูกปฏิเสธจากตำแหน่งศาสตราจารย์วิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดในช่วงที่ทอมริดเดิลยังคงมีสถานะและมีสภาพเป็นมนุษย์แน่นอนว่าเขาก็จะถือว่าเป็นพ่อมดฝีมือดีและมีอนาคตที่ไกลจนน่าจับตามองเป็นอย่างมากซึ่งก็แน่นอนว่าสำหรับคนที่มีความเชี่ยวชาญในการร่ายคาถาได้อย่างแม่นยำรวมไปถึงมีจิตที่แข็งกล้ามากๆเขาก็ได้เคยที่จะอยากลงสมัครเป็นศาสตราจารย์วิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดเพื่อทำการสอนในฮอกวอตส์มาแล้วด้วยโดยครั้งแรกนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงที่อาร์มันโด ดิเพตเป็นอาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์อยู่ในช่วงยุค สี่สิบถึงหกสิบ ตอนปลายซึ่งทั้งสองจะถือว่าสนิทกันเป็นอย่างมากเนื่องจากอาร์มันโดได้เห็นว่าทอมมีความสามารถที่เก่งกาจจริงๆแต่ด้วยความที่สนิทกันมากเกินไปมันก็ทำให้เขารู้ว่าทอมไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้อย่างแน่นอนแถมในตอนนั้นทอมก็ยังมีอายุที่น้อยมากๆด้วยจนเขาปฏิเสธคำขอของทอมในครั้งแรกไปส่วนในครั้งต่อมาก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์เข้ามารับตำแหน่งอาจารย์ใหญ่และก็ชัดเจนตามเนื้อเรื่องเลยว่าดัมเบิลดอร์เห็นความชั่วร้ายในตัวของทอมมาโดยตลอดจนเขาเลือกที่จะปฏิเสธคำขอครั้งที่สองของทอมลงไปนั่นจึงทำให้นี่กลายเป็นปมในใจของทอมมาโดยตลอดชนิดที่ว่าเขาได้ร่ายคำสาปเพื่อป้องกันไม่ให้ศาสตราจารย์คนไหนดำรงตำแหน่งนี้ได้นานมากกว่าหนึ่งปีส่วนครั้งที่ใกล้เคียงที่สุดที่ความฝันของเขาเป็นจริงก็คือในตอนที่เขาเข้าไปอาศัยอยู่ในร่างของศาสตราจารย์ควีเรลในช่วงที่แฮร์รี่อยู่ชั้นปีที่หนึ่ง
You put your faith in me.
ปริศนาของชื่อชื่อ Lord Voldemort ของตัวละครวายร้ายตัวนี้แน่นอนว่าความหมายของมันก็จะต้องมีนัยยะแฝงไม่ต่างจากตัวละครอื่นๆในแฟรนไชส์อย่างแน่นอนโดยคำว่า Voldemort จะถูกหยิบยกมาจากความหมายของภาษาฝรั่งเศสที่แปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Theft of Death หรือการขโมยความตายรวมไปถึง Flight of Death ที่สื่อถึงการหนีจากความตายโดยนี่ก็จะถือว่าเป็นนัยยะที่อธิบายถึงเป้าหมายของจอมมารสุดชั่วร้ายตลอดทั้งซีรีส์ภาพยนตร์ได้เป็นอย่างดีอีกทั้งหากเราเอาชื่อของตัวละครนี้ในตอนที่ยังเป็นมนุษย์อย่างทอม มาโวโล ริดเดิลมาสลับปรับเปลี่ยนตัวอักษรแบบแอนาแกรมหรือการสลับอักษรเพื่อให้ได้คำหรือความหมายใหม่ตามที่ เจ เค Rowling ตั้งใจแล้วนั้นมันก็จะสามารถสะกดออกมาเป็นคำว่า I am Lord Voldemort ได้อีกด้วยซึ่งในภาพยนตร์ชื่อดังกล่าวจะมาจากการที่ทอมได้ตัดสินใจเรียนรู้เกี่ยวกับฮอร์ครักซ์ซึ่งได้ข้อมูลมาจากศาสตราจารย์ฮอลเลส สลักฮอร์นที่สอนวิชาปรุงยาในฮอกวอตส์ณขณะนั้นกระทั่งฮอร์ครักซ์ก็ได้กลายมาเป็นตัวแปรสำคัญของเขาในการทำให้เขาแทบไม่สามารถถูกพรากชีวิตไปได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามโวลเดอมอร์ก็จะเหมือนกับตัวละครอื่นๆของ เจ เค Rowling ในแง่ของการเลือกชื่อมาจากจุดสังเกตในชีวิตจริงโดยจะมีการเปิดเผยว่าเธอได้รับแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อนี้มาจากสุสานเกรไฟเออร์เคิร์กในเอดินบะระประเทศสกอตแลนด์
Voldemort is my past, present.
สถานที่ซ่อนในความทรงจำสำหรับแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์หลายๆคนก็คงจะจำกันได้ว่าซากร่างร้ายแรงของโวลเดอมอร์ก็จะทำการซ่อนตัวอยู่ในป่าแอลเบเนียมาโดยตลอดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วเพื่อรอวันฟื้นกำลังขึ้นมาอีกครั้งในอนาคตซึ่งป่าแห่งนี้จะตั้งอยู่ในสาธารณรัฐแอลเบเนียที่เป็นประเทศในยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ติดกับกรีซมาซิโดเนียโคโซโวและมอนเตเนโกรโดยมีเมืองหลวงคือติรานาก่อนที่ในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เขาจะได้พบกับศาสตราจารย์ควีเรลและเข้าไปสิงสู่อยู่ที่หลังหัวเพื่อที่จะได้หาโอกาสกลับไปตามหาศิลาอาถรรพ์ที่ฮอกวอตส์และแม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยอย่างแน่ชัดว่าทำไมโวลเดอมอร์ถึงเลือกสถานที่นั้นเป็นที่ซ่อนตัวแต่เราก็จะสามารถย้อนเรื่องราวไปในช่วงอดีตของเขาได้เพราะเขานั้นจะเคยไปเยือนป่าแห่งนี้มาก่อนในตอนที่เขาเดินทางไปตามหารัดเกล้าที่หายไปของโรวีนาเรเวนคลอซึ่งลูกสาวของเธออย่างเฮเลนาที่เป็นผีของบ้านเรเวนคลอได้เคยเปิดเผยว่ามันซ่อนอยู่ในป่าดังกล่าวจากฝีมือของเธอมานานหลายศตวรรษก่อนที่ทอมริดเดิลจะเค้นเอาข้อมูลนี้ออกมาได้จนเดินทางไปตามหาจนเจอจริงๆเพื่อใช้มันสร้างหนึ่งในฮอครักทั้งเจ็ดของเขาขึ้นมาโดยฮอครักก็จะถือว่าเป็นวัตถุมืดที่ทรงพลังซึ่งมีชิ้นส่วนของวิญญาณพ่อมดหรือแม่มด คำพูดสุดท้ายหลังจากที่ปรากฏตัวออกมาเป็นตัวร้ายในแฟรนไชส์อย่างยาวนานในภาพยนตร์ภาค Harry Potter and the Deathly Hallows Part ทู ก็จะถือว่าเป็นบทส่งท้ายของตัวละครนี้ลงไปจนได้ซึ่งในฉากการดวลครั้งสุดท้ายระหว่างเขาและแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นจะถือว่ามีความแตกต่างจากในนิยายอยู่บ้างโดยในนิยายคำพูดสุดท้ายที่เขาพูดออกมาก่อนตายก็จะเป็นการร่ายคาถาอวดาเคดาฟราแต่ในภาพยนตร์เนื่องจากจังหวะการต่อสู้ที่ต่อเนื่องมันจึงทำให้เขาไม่สามารถพูดคำสาปสังหารของเขาในระหว่างการต่อสู้ครั้งสุดท้ายได้นั่นจึงทำให้คำพูดสุดท้ายที่เขาพูดจึงเป็นคำว่า I kill Snape ในการตอบกับแฮร์รี่ว่าเขาได้ฆ่าสเนปไปเพื่อสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์รวมไปถึงในอีกบางมุมก็จะเป็นการตอกย้ำแฮร์รี่ถึงความตายของสเนปแต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อมีการผลิตเกมในฉบับต่างๆออกมาแล้วมีฉากการต่อสู้ครั้งนี้ปรากฏออกมาด้วยคำพูดสุดท้ายของโวลเดอมอร์ก็จะกลับไปเป็นอวดาเคดาฟราเนื่องจากเกมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอิงจังหวะและความเหมาะสมของบทเหมือนกับภาพยนตร์ที่เน้นไปที่อารมณ์และความสมเหตุสมผลนั่นเอง
I killed Snape. But what if the wand never belonged to Snape?
โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวของ Lord Voldemort จากแฟรนไชส์แฮร์รี่พอตเตอร์ที่น่าจะถือว่าเป็นตัวร้ายสุดยิ่งใหญ่ตลอดกาลของแฟรนไชส์และส่งผลกับวัฒนธรรมโลกภาพยนตร์เป็นอย่างมากในทุกๆแง่มุมซึ่งมันก็ถือเป็นเรื่องที่น่าทึ่งสุดๆในยุคปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Lord Voldemort นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ